นี่ทุกคน
แล้วนี่ไอ้บกเก็บบ่ตุน
มัน
ตายแล้ว
โอ้ยอันนี้หลายตัวเลย อันนี้2ตัว4ตัวเลยนะครับ หนึ่งเนาะ
สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะ พาทุกคนเข้าไปดู วิถีชาวบ้านของทางประเทศลาวนะฮะ นี่ก็เป็นหมู่บ้านนะฮะเรากำลังออกบ้านมานะครับ แล้วก็ ที่นี่สังเกตได้ว่านก หรือว่าอะไรสัตว์ จะไม่มีเลยนะฮะตามหมู่บ้านตามถนนจะไม่มีให้เราเห็นเลยนะฮะ เพราะว่าทางนี้เขาจะ จับกินหมดเลยนะฮะทั้งนกทั้งอะไรกระรอกเขาจะจับกินหมดเลยนะครับ จะไม่เหมือนทางบ้านเรานะครับ นี่ก็ข้ามแม่น้ำมานะฮะนี่ครับบรรยากาศแม่น้ำก็จะประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ ทางนี้จะหนาวนะครับ เพราะว่าผมหนาวมากเลย แล้วก็ ฝั่งนี้ คือเขาใช้ชีวิตกันแบบง่ายๆนะฮะ อันนี้ผมถามพ่อตอนเช้าว่า ทำไมพ่อไม่เอามอเตอร์ไซค์ไปมันไวแล้วก็สะดวกด้วย พ่อบอกว่า ชอบแบบนี้แล้วก็ ถ้าขับรถไถมาจะประหยัด แล้วก็ จะสะดวกกว่าด้วยเขาชอบแบบนี้นะฮะ ถ้าขับมอเตอร์ไซค์มันไวแล้วก็ หนาวด้วยเขาพูดแบบนี้นะฮะแล้วก็ คือเปลืองด้วยน้ำมันแพงด้วยน้ำมัน32อันนี้ลิตรละ20กว่านะฮะ อันที่ตามข้างหลังเรามาก็น้องชายนะฮะน้องชายกับน้องไพ้นะฮะ นี่นะฮะน้องชายเราจะเป็นคนที่ ไปดักนะฮะนกวันนี้ ดักทั้งนกได้อะไรก็เอาหมดนะฮะ เพราะว่าจะไปหาของป่านะฮะ นี่ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปอันนี้ผม ก็ตัด คลิปไปหลายท่อนแล้วนะฮะเพราะว่ามันไกลและก็ถ่ายนานนะฮะมันจะยาวเกินไป จริงๆแล้วเราข้ามดอยมาทั้งหลายดอยแล้วนะฮะจากบ้านมาถึงที่นี่ จากนี้ไปอีกก็อีกไกลเลยนะฮะต้องข้ามไปอีกหลายดอยอยู่นะครับทุกคน เพราะว่าผมก็ตัดคลิปเป็นท่อนๆไปนะฮะ ให้ทุกคนเขาได้ดูได้เห็นกันนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนนะฮะไม่อย่างนั้นมันจะ ยาวและนานเกิน ไปนะครับผม เดี๋ยวทุกคนแล้วก็ ดูไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ
เออจอดนี่เหรอ
นี่ก็เส้นทางน่าจะใกล้จะ
อ๋อ
สุดตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ที่นี่ไปเราก็น่าจะได้เดิน
จอดแล้ว รถจอดนี่เหรอ
ทางไปนะครับผม เพราะว่ารถไปไม่ได้นะครับทุกคน
อ๋อ
จอดตรงนี้นะครับ
จอดแล้ว
เดี๋ยวเราก็เดินไปเองนะครับ ทุกคนเนี่ยจอดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดินไปนะฮะ เดินขึ้นไปในห้วยนะฮะ ไปเรื่อยๆ ทีนี้เราก็จะ เข้าป่าไปแล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ
มันต้องเป็นตอนเช้ากับตอนแรงอ่ะมันถึงจะทื่อ นกสิมากินน้ำเนาะ แม่น ไก่ป่า ตัวยังวะ ไปแล้วไปไกลแล้ว ไม้อย่างใหญ่เตะอยู่ โอ้ไม้นี่ใหญ่เตะอย่าบ้า ทุกคน ไม้ที่โล่มนี่ วู้ ไม้ใหญ่ขนาดนี้เลย นี่ โอ้เท่าบ้านเลยหรือเปล่านี่ ใหญ่มาก คน นี่ไม้นี่ใหญ่มากเลย โอ้เท่าบ้านเป็นหลังเลยไหม นั่น ไหน อ๋อนี่ โอ้ถึกแล้ว นี่ดู ตายแล้ว คือมันตายแล้ว ตายแล้วทุกคน ตายแล้ว นั่นถูกบ่ ฮะ อันนี้ก็ถูก นี่ก็ได้ทุกคน นี่ อันนี้ยังไม่ตาย ดูสิ นี่แหละวิถีชีวิตของ ครับผม นี่วิถีชีวิตของ บ้านประเทศลาวนะฮะ นี่เขาก็จะหากินของป่าแบบนี้ นี่ <laughs> นี่นะ นี่เจ้าของ เขาขึ้นไปทางโน้นแล้ว นี่ เดี๋ยว ผมก็จะ หา ปีกล้วยแล้วก็หยกกล้วยต่อนะฮะทุกคน ตอนนี้ ก็ ภารกิจผมก็เสร็จสิ้นแค่นี้นะครับ สำหรับผมก็ จะ หาหยกกล้วย แล้วก็ปีกล้วยต่อนะครับ นี่ครับ นี่ก็ นี่นกที่เมื่อกี้นะ นี่เขาจะเอาอะไรมาวางไว้อย่างนี้ นี่ วางไว้เกา นี่ อันนี้ยังไม่ตายนะทุกคน นี่ ไม่รู้เดี๋ยวผมพอที่จะช่วยเขาได้อะไรไหม มันไม่ได้แล้วว่ะเกามันติดตัวเขาหมดไปเลยทุกคน ฮะ ข้างบนก็ได้หลายตัวบ่ นั่น ข้างบนได้อีกหลายตัวทุกคนเดี๋ยว ขึ้นไปดู ตัวไหนที่จะช่วยได้เดี๋ยวจะช่วยนะทุกคน นี่เจ้าของ <coughs> ไหน โอ้นี่หลายๆตัวเลย อันนู้นมันสิเฮ้ยมันกระโดดเหรอปีไอ้เฮ้ย นู่นมันสิหนี นี่ ทุกคนหลายตัวเลยดูดิ โอ้เยอะเลยอ่ะ แต่ตัวนี้เห็นมันกระโดดหนีอยู่ทุกคน ตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ย นี่ มันกัดด้วย หลายตัวอยู่ประมาณลมก็ประมาณ4 5 6ได้6ตัวอยู่ทุกคน นี่ ตาแดงๆเลยเนี่ย แล้วนี่ไอ้บเก็บบ่
บ่ลงก่อน
โอเค อันคอยสิไปเก็บปีกล้วยกันเด้อ เก็บปีกล้วยเดี๋ยวถ่ายแหมรอบนึง เนี่ย เขาจะวางไว้อย่างนี้คือแบบสุดน้ำห้วย นี่หลายตัวเลยทุกคน นี่ นี่ <gasps> นี่ทุกคน นี่มันอันนี้มันจะเป็นกาวไงเขาติดไว้ จะเป็นแบบนี้โอ้ยอันนี้หลายตัวเลย อันนี้2ตัว4ตัวเลยนะครับ1เนาะ1 2เนาะ แยกอยู่ใต้นี่อีกตัวหนึ่งนี่ นี่ไง3 4และ4แล้วนะ เขาจับ5 6 7ได้7ตัวทุกคน เบิร์ดแล้วมันบอกทั้ง โอเค ได้เยอะอยู่ทุกคน นี่คือมันเป็นวิถี ชีวิตของชาวบ้านนะทุกคนนะของทางนี้นะ โอเค ที่อยากให้ทุกคนเขาได้เห็นกัน ในวันนี้นะ โอเค เนี่ย ผมก็น่าจะอยู่ที่นี่เมินอยู่แหละ เดี๋ยวผมจะไปตัดปีกล้วยนี่ลงเอาปีกล้วยกลับบ้านนะสำหรับผม ผมไม่เอานกผมจะเอาปีกล้วยนะทุกคน โอเค ตายแล้ว
ต้นระบบปกน้ำเรือซ้ำสิลงไปซอกเหลือกที
แถวเตยแหงลงหลายเผยแต่
นี่
บอนมึงเชื่ออีแม่จ้ะ
กระปกหมด
ปก
แถวเอื้อลงหลายอะแถวอัน
มีนกด้วย
ปกอะไรก็ขึ้นน้ำอ้อยอ่ะสิบอยจ้าจ้า
<laughs> นกหนึ่งตัว
เฮ้ย
<laughs> ไปใช้กระเป๋าเขา
ไอ้ห้องมึงเลยเออเปิดห้องสมอยอะ
<laughs> ส่องกระเป๋าเขา มีตัวตุ่นกับนกหนึ่งตัวนี่ <laughs> เน้อ
พอนว่า60หลักน่ะ
นี่ เป็นปีกล้วย
สวัสดีครับผม นี่ก็เราจะเสร็จแล้วนะครับ ผมเอาหยวกกล้วยเสร็จแล้วก็กลับไปที่กระท่อมนะฮะ เดี๋ยวเราก็ไปทำอาหารกินกันที่กระท่อมนะครับผม นี่ฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่กระท่อมแล้วนะฮะ นี่ก็ดึงขนนกอยู่แล้วก็ตั้งน้ำร้อนเพื่อที่จะทำกับมุงกับข้าวแล้วกินที่นี่เสร็จแล้วก็กลับบ้านนะครับทุกคน นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้หยวกกล้วยที่ผมปอกเมื่อกี้นะฮะ นี่นะครับ ประมาณนั้นนี่ ประมาณนี้แล้วนะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามาชมนะครับผม วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ วันนี้ผมก็มาให้ทุกคนก็ได้เห็นวิถีชาวบ้านของทางนี้นะฮะ การหากินหาอยู่นะฮะ นี่ฮะ มากันเยอะอยู่นะฮะวันนี้นะครับ โอเค ก็รู้สึกว่าวันนี้สนุกสนานและเฮฮากับในป่าทางนี้นะฮะครับผม สดชื่นแล้วก็บรรยากาศดีเย็นนะฮะ ลมพัดตลอดทางนะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ